ดูละครซีรีส์ วาไรตี้ซิตคอมฟรี โหลดได้แล้ววันนี้นะคะที่ App Store แล้วก็ Google Play หรือว่าสามารถดูผ่านเว็บไซต์ oneD ดอท เน็ต ก็ได้ค่ะ
ไปดูความน่ารักกันต่อดีกว่า ไหนๆพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ครอบครัว
อุ๊ยชอบชอบ
ไปดูอีกบ้านหนึ่งที่พี่ป้าน้าอาหลงไหลลูกของบ้านนี้มากคุณผู้ชมมา
ฮะ นี่
นี่แฝดลูก
ขอเข้าไปใกล้ๆหน่อย
อยากเปิดคลิปดูเดี๋ยวนี้เลยอ่ะน้องทีแล้วก็
เออพี่พีกินได้ไหมพี่พีกินด้วยได้ไหม
เออไม่ได้ลูก
ทำไมผมทำแล้วมันไม่ได้ฮะ
อันเนี้ยไม่ได้ลูก
เหรอต้องให้เขาทำ
ต้องให้เขาทำเขาน่ารักมากคุณผู้ชมค่ะนี่คือแฝดนะคะ พี่ทีกับน้องพี
ครับ
ลูกชายของบีมกวีนะคะ แล้วก็หมามีอ้อย
โอ้โหคือเรียกว่าน่ารักทั้งบ้านตอนนี้หลายคนใช้คำว่าซุปตาฟันน้ำนมนะพี่เดียเพราะว่าโด่งดังจากคลิปใน
ค่ะ ดู
TikTok ใน YouTube อะไรแบบนี้ล่าสุดเนี่ยมีงานพรีเซนเตอร์นะคุณผู้ชมฮะทำเป็นเล่นไปและไม่ใช่แค่ฝาแฝดสองคนนี้
ค่ะ
อยากให้ซูมภาพของท้องของคุณแม่ออยหน่อยฮะ
อ่า
อีกสองคนอยู่ด้านในท้องแล้วหลายคนก็เลยเริ่มเป็นห่วงว่าตอนนี้เนี่ยจะรับมือกับความกดดันไหวหรือเปล่าลองไปฟังคุณพ่อคุณแม่พูดหน่อยครับ
อ๋อ
ไม่ได้กังวลค่ะ แต่ว่าบางบางคอมเมนต์ที่ที่เราฟังเรารู้สึกว่าเอ้ยดีเป็นประโยชน์เงี้ยเราก็เอามาใช้นะ
มันก็เอามาใช้นะอ่า
หรือว่าอันไหนที่เป็นคอมเมนต์ที่แบบเตือนเราอย่างเงี้ยบางทีเราก็เอามาทบทวนเหมือนกันว่ามันบางทีมันอาจจะมีบางช่วงที่เราแบบมันมันพลาดไปจริง
อาจจะลืมเรื่องนี้ไปหรืออะไรอย่างเงี้ยบางที
ๆ หรือลืมหรือว่าไม่ได้ใส่ใจในเรื่องนี้อย่างเงี้ย
การฟังคนอื่นก็ดีนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่ดีผมว่าก็ดีคือการเลี้ยงลูกมันไม่มีแบบถูกผิดร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเอ้ยเรามีความคิดของเราแล้วก็ไปสมกับคนอื่นด้วยผมว่ามันออกมามันก็จะสมบูรณ์แบบผมว่าการเลี้ยงมันต้องมีคนหนึ่งที่ใจดีและอีกคนหนึ่งก็คือแบบ
ใช่ ก็ balance อ่ะ เออ ใช่
เข้มงวดหน่อยหนึ่ง
คือบีมก็เคยจะพยายามดึงดึงซีเรียสเหมือนกันแต่ว่าลูกไม่ฟัง
ลูกไม่เชื่อ
เออแต่ว่าของออยลูกแบบซนอยู่แล้วบีมแบบมามีมาแล้วอย่างเงี้ยนางก็คือ
อืมคือใช้เป็นคำขู่ได้สบายมาก
เออ
อ
คือเอาจริงๆคุณผู้ชมที่เราฟังกันอยู่ว่าเขากดดันไม่กดดันนะเพราะว่าหลายบ้านเป็นแบบนี้ยิ่งถ้าบ้านไหนนะลูกๆเนี่ยเป็นที่โด่งดังในโลกโซเชียล
ื ม โอ้ คือ ครับ
เราจะมีพี่เลี้ยงโซเชียลค่ะมาช่วยเราเลี้ยงลูกนะคะ
พี่เลี้ยงโซเชียลนี่เขาเป็นใครมาจากไหนเหรอพี่
อุ้ยมาจากทุกทิศทุกทาง
เหรอฮะ
ใช่
คอมเมนต์ต่างๆ
โอ้คอมเมนต์เนี่ยแหละค่ะอุ้ยมันอย่างนี้จะดีหรอคะอุ้ยไม่ควรให้ลูกทำอย่างนี้นะคะอะไรเงี้ยคือเข้าใจว่าเขาน่ะหวังดีนะแต่ว่าแต่ละบ้านน่ะเขาก็จะมีวิธีการเลี้ยงลูกต่างกันเหมือนอย่างที่หม่ามีออยบอกไงว่า
อ่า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  อ๋อเหรอ เออเออเอ็นดู ครับ
เราก็ทำแล้วแต่เขาไม่ฟัง
อ่าฮะ
เอาเราก็พูดแล้วทำแล้วทำทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปคิดว่ามันผิดหรือถูกเอาเป็นว่าถูกใจกับไม่ถูกใจละกัน
อืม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  ผมว่าก็อาจจะนำเสนอได้แหละแต่เป็นทางเรื่องของเจ้าของลูกคนนั้นนะ
อืม
<laughs> ว่าเขาจะหยิบอะไรไปใช้บ้างอะเนาะเพราะแต่ละบ้านไม่เหมือนกันจริงๆอย่างของพี่ออยพี่บีมเนี่ยหนึ่งอย่างที่หลายคนชื่นชมนะพี่เดีย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือการที่เขาใช้คำพูดแบบผู้ใหญ่
อืม
เขาจะไม่มาทำเสียงเล็กเสียงน้อยกับน้อง ให้น้องๆเนี่ยได้เรียนรู้คำศัพท์ต่างๆเลย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคุณผู้ชมที่สามารถนำไปปรับใช้ให้เหมาะกับบ้านของคุณได้ด้วยกันนะครับ อย่างที่บอกไปฮะตอนนี้เนี่ยโด่งดังมาก
ค่ะ
มีพรีเซนเตอร์เข้ามาแล้วเกี่ยวกับยาสีฟัน แล้วตัวเลขพี่เดียแปดหลัก
อุ๊ย
โอ้โห
ลูกเอ้ยอายุเท่าไหร่เองเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ทำเงินได้เยอะเชียวลูก
อ่ะ ยินดีด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกครอบครัวที่กำลังเลี้ยงลูกน้อยกันอยู่นะครับ
ใช่แล้วค่ะ